สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับบีนะครับเจ้าของช่อง YouTube เซียสเรซซิ่งเบนซินแล้วก็เจ้าของเพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับนี่ครับเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับนี่ครับ ตู้ลำโพงบลูทูธ ดอกซับ นี่ครับเป็นดอกซับ8นิ้วนะครับนี่ดอกเสียงกลาง 6.5 นิ้วแล้วก็มีเสียงแหลม4นิ้ว2ดอกนะครับแล้วก็ power amp นะครับนี่เรียกว่าแอมนะหรือว่าแอมจิ๋วหรือว่า ปรีแอม นะครับตัวนี้แอมเอาไว้ขับทั้ง ดอกซับแล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมนะครับผม ตัวนี้คือ900วัตต์นะครับ นี่ก็ดอกซับ8นิ้วดอก 6.5 นิ้วเสียงกลางแล้วก็ดอก4นิ้วนะครับ2ดอก เป็นดอกลำโพง ที่ผมทำมือรีวิวก่อนส่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้ในราคาอยู่ที่ 2,000 ถ้วนนะครับหรือ 1,999 บาทนะครับผม ก็คือเป็นดอก ลำโพงซับ8นิ้วนะครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับนี่ครับ เหมาะแก่คนที่เอาไว้สังสรรค์หรือฟังเพลงสามารถร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับตัวนี้ ตรงที่ แอมนะครับ นี่ครับก็จะมีตัวเสียบ ไม้ให้ด้วยนะครับ2ตัว ตัวนี้หรือลูกค้าอยากจะซื้อไปประกอบเองนะครับผมก็มีให้นะครับ ทั้งตู้ลำโพงเปล่า แล้วก็แอมดอกลำโพง8นิ้ว หรือว่า 6.5 นิ้วแล้วก็เสียงแหลม2ดอกนะครับนี่ครับ เป็นชุดบลูทูธนะครับนี่ครับเข้าเชื่อมต่อเข้ากับมือถือ เปิดฟังเพลงได้เลยนะครับตัวนี้ เบสนี่จะออกมาแบบลอยๆแน่นๆนะครับ เหมาะกับคนงบน้อยนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธ นี่ครับ เราจะมีคลิปรีวิวเสียง ลำโพงให้ด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับว่าจะออกมาแบบไหนนะครับเสียงลำโพงนะครับ นี่ครับ เป็นลำโพง8นิ้วดอกซับแล้วก็มีเสียงกลางให้ด้วย 6.5 นิ้วแล้วก็เสียงแหลม แล้วมี power amp ตัวนี้นะครับ 8,000 วัตต์ในตัวนะครับ ด้านหน้า เหมาะกับทุกเทศกาลนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์แล้วก็เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับ นี่ครับ ขนาดของตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ตู้ตัวนี้เขาเรียกว่าตู้ลำโพง บลูทูธแบบ3ทางนะครับ มี ดอกลำโพงแบบดอกซับ8นิ้ว แล้วก็ 6.5 นิ้ว แล้วก็เสียงแหลมนะครับผม ขนาดของตู้นะครับนี่ครับ ความยาวจากด้านซ้ายมาด้านขวานะครับ อยู่ที่56เซนนะครับนี่ครับ แล้วก็ความ สูงนะครับ จากด้านล่างมาถึงข้างบนตรงนี้นะครับขอบตรงนี้อยู่ที่30เซนนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่20เซนนะครับผม ก็เท่ากับว่า52 30 22นะครับผมนี่ขนาดของตู้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันก็พอเหมาะนะครับ ก็ไม่หนักมากผมประกอบแล้วก็อยู่ประมาณ 2-3 โลนะครับ น้ำหนักก็ใช้ได้เสียงก็ดีนะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์แล้วก็เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับ ตัวนี้ เป็นตู้ บลูทูธ เชื่อมต่อกับมือถือนะครับผมเป็นดอกลำโพง3ทางนะครับผมนี่ครับในราคา 2,000 บาทนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ หรือว่าสนใจสอบถามที่เป็นแบบรุ่นอื่น หรือเป็นตู้ขนาดนี้แล้วก็ ว่าจะสนใจเป็นขนาดรุ่นอื่นนะครับ ดอกซับที่ใหญ่ขึ้นมาเป็น 10 นิ้วแล้วก็ 12 นิ้วนะครับ ตู้ขนาดเท่าเดิมนะครับ สนใจก็สามารถสอบถามได้ครับผม เป็นตู้บลูทูธนะครับผมตู้ลำโพงบลูทูธ3ทางดอกซับ8นิ้วนะครับในราคา 2,000 บาท เดี๋ยวเราไปชมคลิปรีวิวเสียงเลยครับ ว่าจะออกมาแบบไหนครับผม